แต่เนี้ยมาสดๆเลยก็เลยทำกับแกล้มกินดีกว่าผงพริกเกลือของเรานั่นเองนะคะผมบอกเลยว่าตัวนี้นะทีเด็ดสุดๆโรยไปเลย แจกสูตรดีไหมอันเนี้ย ใช้ทุกวันเลยนะผมบอกให้อย่าไปบอกใครนะสูตรเนี้ยผมจะไม่ลงแคปชั่นผมจะให้คุณดูให้จบคุณถึงจะได้สูตรผงพริกเกลือผมไป อยากขายเลยอ่ะอร่อยมาก ชื่นใจจะได้กินของอร่อยมันก็ดีอย่างเงี้ย สวัสดีครับเก่าพบกับกุ๊กขี้เมาแล้วผม วันนี้อารมณ์ดีว่ะได้วัตถุดิบดีๆมาด้วย นี่ ปูนิ่มได้มาจากเพื่อนนะเพื่อนเอามาฝากนะจริงๆที่ร้านไม่มีขายเลยเพราะว่ามันมีหลายเกรดเหลือเกินนะแล้วก็เกรดที่ดีที่สุดอะส่วนใหญ่จะใช้แบบสดนะแต่บ้านเราอะเขาใช้แบบฟิตกันหมดไงแต่เนี้ยมาสดๆเลยก็เลยทำกับแกล้มกินดีกว่าคุณก็ไม่ต้องทำอะไรมากนะปูนิ่มเนี่ยเอาตะปิ้งมันออกพอ เอาตะปิ้งก็คือตะปิ้งตรงเนี้ยออกปุ๊บนะ แล้วผมรู้มาว่าปูนิ่มเนี่ยนะถ้าจะเอา texture ที่ดีที่สุดเนี่ยคุณห้ามหั่นมันพอหั่นปุ๊บเนี่ยข้างในมันจะกระจายออกไปไหลออกไปหมดแล้วก็ไปตามน้ำมันอะไรหมดนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาทอดเนี่ยเทคนิคเดียวเลยที่ผมทำก็คือทอดทั้งตัวและทุกอย่างมาอยู่ข้างในเวลากัดเข้าไปมันจะแบบ คืออะไรอะ
ร้อน
<laughs> ร้อนนะสิแล้วตรงนี้มีไข่ด้วยดูดิเหมือนจะเป็นตัวเมียนะมีไข่หมดเลยนะดูดิ
ตัวผู้ดิมีไข่
ใช่เพราะว่ามีกระเจียวอีก ไข่หมายถึงว่าผสมพันธุ์แล้วก็ตัวนี้นะแทบไม่ต้องทำอะไรเลยเพราะมันเป็นสดพอเป็นสดเนี่ยหนึ่งเลยมันจะไม่เค็มแน่เพราะมันอาจจะไม่ได้ผ่านการดองคงดองเค็มให้มันอยู่ได้นะซึ่งถ้าเกิดมาอย่างนี้นะคุณต้องทำอะไรเยอะเลยผมจะใส่ตัวของ
อ๋อ เก็บไว้นานๆ ผงชูรส
น้ำตาลนิดนึงใส่น้ำตาลนิดนึง น้ำตาลนิดเดียวพอเกลือนิดเดียว แล้วก็สุดท้ายก็คือตัวของเหล้าจีนนิดนึงครับ ตัวเหล้าจีนมันจะช่วยทำให้กลิ่นมัน ดูเหลาขึ้นนะพริกไทยนิดหนึ่ง อ้าว เอาได้ไม่อยู่ใส่มันชื้นนะ กองแกงกองแกงแล้วอันนี้โอเคแค่นี้พอคุณเคล้ามันนิดนึงนะเคล้ามันนิดหน่อยพอ แต่ผมมันจะชอบกลิ่นพริกไทยนะของทอดอ่ะมันจะทำให้หอมขึ้นนะใส่พริกไทยหน่อยนึงนะ โอเคเคล้ามันหน่อย เคล้ามันหน่อยต้องคุณต้องระวังมันหน่อยนะปูนิ่มเนี่ยอยากให้มันออกมาดูดีดูแพงหน่อยนะเฮ้ยไม่มีเหล้ากินเลยอ่ะ ไม่อยากทำแล้ว
อ่ะเราขาวไปก่อนไปเอ้ยเราจีนไปก่อนนะ
หมดกำลังใจโอ้โห <laughs> กินไม่ได้นะคุณนี้ต้องไปต้มก่อนอ่ะไม่เป็นไรระหว่างรอเครื่องดื่มนะเราจะใส่ตัวแป้งมันฮ่องกงนะใส่เข้าไป หรือแป้งทอดกรอบได้แล้วแต่คุณนะเคล้าให้มันเข้ากันพอ
ไม่ต้องผสมน้ำมาเหรออย่างนี้เลยใช่ป่ะ
ไม่ต้อง เพราะว่ามันจะออก ไม่เชิงชุบแป้งทอดมันจะเป็นแบบ
อ๋อคัดข้างนอกใช่ไหม
แป้งนวลๆใช่ก็คือทำไงได้ให้มันให้มือคุณแห้งอ่ะนั่นแหละถ้าถือว่าใช้ได้นะอย่างที่บอกนะผมทอดทั้งตัวเลยนะ แล้วความฉ่ำมันจะเยอะกว่าแต่ผมเดี๋ยวทอดเสร็จผมจะหั่นให้ดูนะว่ามันแตกต่างกับไอ้พวกที่ร้านที่หั่นครึ่งแน่นอนนะที่หั่นครึ่งแล้วทอดอ่ะเขาเรียกว่าอะไรความชุ่มฉ่ำของปูเนี่ยมันจะหายไปเบามือมันหน่อยนะปูนิ่มนี่มันแบบว่าค่อนข้างจะเซนซิทีฟนิดนึง ไปเลยครับทอดเลย เพิ่มไฟหน่อยไฟไม่แรง เฮ้ยไฟไม่แรงนี่อะไรเนี่ยขายแก๊สอีกวะเนี่ยไม่เอาแล้วนะ มาคงมาขายของอีกแล้ว เอาไปเลย
แป๊บเดียวมันฟูนะ
เดี๋ยวฟูแล้วของมันดีอ่ะต้องอย่างนี้โบนิ่มอ่ะ เราไปกันอย่างเร็วนะมาครับทอดมันเลยนะคุณดูดิน่ากินไหมล่ะพอทอดทั้งตัวอย่างเงี้ยนะ เวลาเสิร์ฟก็จะมีมูลค่าขึ้นนะ
กัดด้วยเนี่ยน่ากินอ่ะ
กัดเข้าไปเลยเต็มๆอ่ะ สังเกตน้ำจะอยู่ข้างในตัวปูนะ แต่เราอะคลุกแป้งเพื่อให้มันเก็บกักเก็บไว้นะแต่มันก็จะมีออกมาบ้างแหละธรรมชาติมัน ดูดิมันฟูมามันดูน่ากินนะ ถ้าเสิร์ฟอย่างเงี้ยนะดูดีนะ
ตัวมันเริ่มเลย
ใช่ต้องขอบคุณอาจารย์ศิลานะครับเอามาฝากนะศิลาจารย์ลึกน่ากินมากบอกเลย แล้ววันนี้อารมณ์ดีว่ะเดี๋ยวแจกผงคั่วพริกเกลือให้เลย สูตรผงคั่วพริกเกลือดูนี่ นี่สูตรประจำร้านผมเลยนะบอกเลยคลิปนี้คุณแชร์ไปเลยนะเดี๋ยวผมแจกให้มาครับก่อนขึ้นเร่งไฟนิดนึงแล้วขึ้นได้เลยนะคุณดูดิ ตัวมาเร่งเท่งเลยเด้อ สวยงามตามท้องเรื่องไปครับพักให้เย็นแป๊บหนึ่งมาครับแล้วเราจะหลังจากที่เราทอดเสร็จใช่ไหมคุณหาถาดมาเราจะมาคลุกตัวผงพริกเกลือของเรานั่นเองนะคะผมบอกเลยว่าตัวนี้นะทีเด็ดสุดๆโรยไปเลย จริงๆคุณทำใส่กระปุกไว้นะโรยของทอดได้เกือบทุกอย่าง แจกสูตรดีไหมอันเนี้ย ใช้ทุกวันเลยนะผมบอกให้ พวกหมูกงหมูกรอบอะไรเนี่ยสุดยอดหมดอ่ะใช้ตัวเนี้ย เดี๋ยวแจกให้ก็ได้วันนี้อารมณ์ดีตัวนี้นะคุณส่วนผสมก็คือคุณเอาพริกป่น50 กรัมนะครับเกลือ50 กรัมนะตาดีได้ตาร้ายเสียนะ น้ำตาลนะ50 กรัมชูรสฮ่องกง100 กรัมแล้วก็ผงอโรมา20 กรัมปั่นให้ละเอียดเลยคุณจะได้แบบนี้เลย ผงนี่นะยิ่งกว่าผงมาม่าอีกผมบอกเลย นัวสุดๆก็กินชูรสอะมันจะไม่นัวได้ไง แค่นี้เองนะเดี๋ยวเราทำเครื่องกันใช่อันนี้ก็คือพร้อมที่จะโรยตัวของผงพริกเกลือแล้วนะเดี๋ยวจะใส่อันนี้นะสมุนไพรอ่ะมาดูนี่นิดนึงตัวเครื่องพริกเกลือที่อยู่ข้างบนเนี่ยก็จะมีตัวหอมแดง นะครับแล้วก็มีรากผักชีพริกขี้หนูสวนแล้วก็กระเทียมเจียวนะ ชื่นใจจะได้กินของอร่อยมันก็ดีอย่างงี้นะ ต้องระวังนะคุณทอดเสร็จใหม่ๆคุณไปกัดนี่โอ้โหถึงกับน้ำตาร่วงเลยนะปล่อยให้มันเย็นสักแป๊บนึงมาทำเครื่องกันเดี๋ยวผมจะหั่นผัดอันนี้โรยข้างบนพอไม่ต้องเอามันไปทำแล้วนะเพราะว่ามันค่อนข้างเซนซิทีฟนะถ้าคุณไปเอาไปผัดนี่ผมว่าเละหมดแหละผมก็จัดเรียงรอไว้เลยรอไว้เลยเขาเรียกรอไว้เลย เดี๋ยวผงพริกเกลือโรยปุ๊บจบ บริบูรณ์สมบูรณ์ ผัดพริกเกลือนะดูนะ ไม่ใส่น้ำมันเลยกระทะร้อนปุ๊บแต่พอร้อนปุ๊บปิดนิดนึงคั่วนี้ให้หอมหน่อย ตัวของรากผักชี หอมแดง ไม่ต้องเยอะพริกขี้หนู ไม่ต้องเยอะมากคั่วให้มันหอม ผมไม่ใช้น้ำมันเลยนะสักนิดเดียวพอเริ่มหอมปุ๊บ คุณใส่กระเทียมเจียว เยอะหน่อย ให้มันแห้งนะ ใส่ผงพริกเกลือ ให้ตัวนี้ก็มีรสชาติเหมือนกัน เสร็จเลย จบครับผม ดูดิคุณดูความน่ากินน่ะดูดิดูมีมูลค่ามากนะจ๊ะโอ้โหเป็นไงแล้วสูตรนี้นะแชร์ไปเลยนะแต่ว่าผมจะไม่เขียนตรงแคปชั่นนะเพราะเดี๋ยวคนรู้เยอะต้องเป็นคนดูเท่านั้นถึงได้สูตรนี้ไปอร่อยมากคุณโรยของทอดได้ทุกอย่างเชื่อผม มันจะอร่อยเหมือนเราเหลาจีนหน่อยนะ มาครับดู โคตรของโคตรน่ากินนะคุณเอ
นี่คนน่ากินขายเลยไหม
้ย ไม่ขายครับ คือปูนิ่มเนี่ยมันหาคุณภาพดีๆยากนะผมก็เลยไม่ค่อยอยากขายนะกัดได้ไหม
นี่น่ากินมาก แต่พอทอดแล้วมันใหญ่มากอะนะ
ไปกัดได้ไหม
เออเอาเลย
เดี๋ยวขอชิมตัวกล้ามก่อน
มันกินไก่
เว้ย
กรอบกรอบ
ขออนุญาตใช้มือนะวันนี้
กัดตรงไข่อะ
ลองครับ
ข้างในยังฉ่ำอยู่ป่ะ
ข้างในยังฉ่ำเนี่ยคุณต้องทำอย่างเงี้ย ข้างในมันถึงจะยังอร่อยนะถ้าคุณไปหั่นครึ่งอะไม่ได้มา อยากขายเลยอะอร่อยมากไม่แน่ว่ะถ้าเกิดหาวัตถุดิบดีๆได้ไม่แน่อาจจะขายมาอร่อยจริง
อืม
เดี๋ยวดูข้างในนะยังมีความชุ่มฉ่ำอยู่นะ
โอ้โคตรโคตรน่ากิน
ไปครับ
กรอบนอกนุ่มใน
เบื่อตัวเองมากเลยอ่ะทำอะไรมันก็อร่อยหมด <laughs> พูดเล่นนะอร่อยเราไม่เท่ากันนะ แต่อันนี้อร่อยจริงยอมใจเลยปูนิ่มมาดีด้วยแหละ เฮ้ยอร่อยมากเลยอ่ะ กินตัวได้ป่ะทีมงานไม่ต้องกินแล้วมั้งกูว่าแต่มีอีกไงนั่นไงมีอีกหลายตัวนะเดี๋ยวเยทอดเฮ้ย
แล้ว
นี่เดี๋ยวให้ดูความฉ่ำดีกว่าอ่ะคุณมาดูนะถ้าคุณทอดทั้งตัวนะข้างในมันจะยังฉ่ำอยู่ คุณดู ดูดิ
อื้อหือไข่
เห็นปะ ข้างในยังฉ่ำอยู่เห็นปะ เพราะนั้นเนี่ยการกินปูนิ่มที่ดีนะคุณอย่าไปหั่นทอดต้องทอดแบบนี้แต่ว่าสูตรเนี้ยน้ำจิ้มซีฟู้ดผมว่าไม่จำเป็นเลยแค่นี้ก็อร่อยแล้วโรยผงไปแค่นี้ ขาย ตัดสินใจแล้ว เดี๋ยวดูก่อนว่าได้ของมาดีไหม ดูความฉ่ำดิ ลองไปทำดูนะแล้วก็อย่างที่บอกนะอย่าไปบอกใครนะสูตรเนี้ยผมจะไม่ลงแคปชั่น ผมจะให้คุณดูให้จบคุณถึงจะได้สูตรผงพริกเกลือผมไปนะก็ลองดูนะลองไปทำดูสูตรนี้อร่อยแน่นอน1,000,000%การทำปูนิ่มเนี่ยผมก็บอกไปแล้วว่าทำยังไงนะประมาณนี้นะไปครับอย่าแผ่วอย่าแผ่ว กับแก้มดีๆเก๊กฮวยเย็นๆนี่มันมีความสุขจริงนะฝากกดไลค์กดแชร์สักให้ด้วยครับแชร์ไปเยอะๆคลิปนี้มีสูตรลับเจอคลิปหน้าครับ